สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาเช็คเครื่อง ตัดหญ้าแบบ แบบเดินตามนะครับหรือว่าแบบแบบเข็นแบบนี้ครับแบบเข็น เครื่องรุ่นนี้ก็นานแล้วนะครับเป็นเครื่องรุ่นตัวเครื่องก็จะเขียนว่า LM ยี่สิบ นะครับ LM ยี่สิบ นะครับ เครื่องตัวเครื่องจะเป็นเครื่องของ Honda GXV หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สังเกตว่าจะมีคำว่า V ตัว V ด้วยนะครับ ตัว V ก็คือเป็นเครื่องนอกนะครับเครื่องนอก ไม่ใช่เครื่องของไทยนะครับไม่ใช่ Honda ไทยนะครับ เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับประมาณนี้นะครับ รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เครื่องนี้ก็ผม เช็คไปแล้วนะครับนานแล้วครับหลายปีแล้วครับผมไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เช็คไว้ติดเครื่องได้แล้วครับ แต่วันนี้ที่มาเช็คก็จะเอาไปตัดหญ้านะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเครื่องติดไม่ติดนะครับ ก็จะลองเช็คเติมน้ำมันดูก่อนนะครับน้ำมันไม่น่าจะมีนะครับแต่ดูก่อน โอ้น้ำมันแห้งนะครับ แห้งเลยแห้งเก่งนะครับเติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมันก่อน โอ้ย หนีบ่นี่ ก็เต็มไวแท้ซับน้ำมันเก่าออกก่อนน้ำมันที่มันล้นออกมา โอ้ย น้ำมันออกคาบูเลยครับแสดงว่าคาบูปิดไม่อยู่แล้วครับจะให้ดู นี่ครับ <laughs> น้ำมันล้นมานี่นะครับ แสดงลูกรอยปิดไม่อยู่ครับยังไงครับดูก่อน กินเห็นน้ำมันหยดอยู่นั่นเองครับหยดครับนี่นี่ เห็นไหมครับน้ำมันหยด หยดปิ๊งๆเลยนะครับ น้ำมันหยดที่คาบูนะครับ แสดงว่าคาบู ปิดไม่อยู่แล้วครับปิดน้ำมันก่อนนะครับตรงนี้เป็นก๊อกนะครับดันเข้าไปข้างในนะครับปิดน้ำมันก่อน ถ้าลักษณะน้ำมันท่วมเราไม่ติดนะครับ มันท่วมเราก็ปิดก๊อกก่อนนะครับหลักการก็คือ ปิดก๊อกไว้ก่อนแล้วก็เดนน้ำมันในกระบูออกนะครับ นะครับน้ำมัน เดนออกให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่ โอ้หลายนะครับท่วม นี่ไม่ติดแน่นอนนะครับถ้ามันน้ำมันท่วมแบบนี้ไม่ติดแน่นอนนะครับ จะต้องเทน้ำมันออกแล้วก็เปิดมาแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดก๊อกไว้นะครับ ครับว่าเปิดมาได้ระดับมาแล้วก็ปิดก๊อกนะครับเพื่อ สตาร์ทดูก่อนนะครับ ถ้าติดแล้วก็ค่อยเปิดก๊อกนะครับ มันอาจจะสกปรก บาร์นะครับบาร์ของเข็ม ลูกลอยมันอาจจะสกปรกก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราติดเครื่องแล้วให้น้ำมันมันไหลวนมันก็อาจจะ อาจจะปิดอยู่นะครับให้เศษผงที่มัน ค้างอยู่ตามบาร์ตามเข็มมันหลุดออกประมาณนี้นะครับความหมาย เอาไส้กรองออกดีกว่านะครับมันจะได้ ติดง่ายนะครับให้มันติดก่อนนะครับ โอเคผมจะเปิดน้ำมันก่อนครับเปิดแล้วก็ปิดเลยครับ ครับว่ามัน เทียบครับปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อมันจะท่วมอีกนะครับ เนี่ยครับคันเร่งมันอยู่นี่นะครับ ดึงมา ดึงมาหลังสุดนี่คือปิดนะครับ คันนี้เครื่องรุ่นนี้เราต้องโชกแล้วครับโชกก็คือดันไปข้างหน้านะครับนี่ครับโชก เห็นไหมครับ ก็จะลองติดดูนะครับ จะติดไหมเมื่อก่อนเคยเมื่อก่อนมันติดอยู่นะครับเครื่องติดอยู่นะครับ ครับการทำงานของตัวคันเร่งตัวนี้ร่วมกับสวิตช์ดับเครื่องกับโชคนะครับ ถ้าเราจะติดเครื่องก็ ผลักไปข้างหน้าครับในตำแหน่งโชคนะครับมันจะเขียนว่าโชคนะครับ พอติดแล้วเราก็มาเบามานะครับมาตำแหน่งปกตินะครับถ้ามาหลังสุดอย่างนี้นะครับหลังสุดนี่คือดับเครื่องนะครับเป็นการเบาคันเบาคันเร่งเป็นการดับนะครับ โอเคครับผมก็อยู่ตำแหน่งโชคนะครับ พันเชือกดึงนะครับฝามันไม่มีนะครับหาซื้อไม่ได้นะครับรุ่นนี้ มันมีแต่ฝาไอ้ของไอ้ เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหาไม่ได้นะครับ อืมน้ำมันเครื่องไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะเครื่องมันเคยติดเดี๋ยวครับจะเปิดดูก่อนก็ได้ หัวใจของเครื่องสี่จังหวะนะครับ ก่อนจะติดเครื่องก็ต้องเช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับมีไม่มีก็ต้องเช็คก่อนนะครับ มีไม่มีก็ต้องเช็คทุกครั้งนะครับก่อนติดเครื่องนะครับ อ่าโอเคนะครับมีนะครับน้ำมัน ดึงสักสองสามทีไม่ติดก็เอาโชคลงครับน้ำมันท่วมอีกแล้วครับ ครับเอา ปลดโชคลงเลยนะครับเอาตำแหน่งเร่งเลยนะครับ คือไม่นอวะเนี่ย คือไม่นอคือไม่นอ เปิดน้ำมันอีก ดูเรื่องน้ำมัน มันจะท่วมยังไหม ไม่ท่วมนะครับเปิดน้ำมันไปเลยนะครับ ก็ ตำแหน่งเร่งนะครับเร่งสุดนะครับดูที่มันจะติดนะครับ คือไหมครับคือไหม ไม่คือจะได้ถอดคาบูมาเช็คใหม่นะครับ ไม่คือแล้วครับไม่คือ ก็จะลองดูกลไกมันทำงานไหมครับเวลาโชกเวลาอะไร อ่านี่โชคนะครับเห็นไหมครับโชคลิ้นโชคก็จะปิดนะครับ โอเคครับ โชคทำงานอยู่นะครับ จะเร่งไว้นะครับลองเอาน้ำมัน ล่อนะครับบางทีน้ำมันมันอาจจะไม่ ขึ้นนะครับ มันล่อดูนะครับ ถ้าไม่ติดค่อยถอดคาบูมาล้างนะครับ เผื่อนมหนูน้ำมันมันตันนะครับ ไม่ตื้อไม่ตันนะครับ ไม่คืนแล้วครับต้องล้างคาบูเลยนะครับ นมหนูอาจจะตันนะครับ แต่ว่าน้ำมันลงมาแล้วนะครับแต่ว่า น้ำมันยังไม่เข้าไปในเครื่องนะครับ อุดน้ำมันไว้ก่อนนะครับอุดสายน้ำมันไว้ก่อน ให้มันรั่ว โอเคครับอุดน้ำมันไว้ก่อน ดึงคาบูออกมาเลยนะครับ ชุดคันเร่ง ครับก็แขนกวนาออกนะครับ เอาสปริงกวนาออก เอาสปริงออกแขนออก ส่วนตัวนี้ตัวโชค ตัวโชคตัวโชค โชคออกได้ไหมถ้าเราไม่เอาชุดนั้นออก เกี่ยวแบบไหนครับนี่ ออกเลย โอเค ครับก็ต้องมาล้างคาบูนะครับ พวกการล้างคาบู เครื่อง อเนกประสงค์หรือว่าเครื่องยนต์เล็กนะครับ ตระกูล จี เอ็กซ์ นะครับ ผมก็เคยล้างไป หลายคลิปนะครับ จี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ คาบูรุ่นเดียวกันครับ จี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ จี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับคาบูรุ่นเดียวกัน ครับมาลองติดกันดูนะครับคาบูล้างแล้วนะครับว่าจะติดไหม ติดไม่ติดนะครับ โชค โชคนะครับโชค โอเคนะครับดันมาข้างหลังสุดนะครับเป็นการดับเครื่องนะครับคือเบาสุดนะครับระดับ โอเคนะครับติดแล้วครับลองอีกทีนะครับ เป็นกับคาบูนะครับ ล้าง ระบบท่อทางน้ำมันนะครับไอ้ล้างนมหนูล้างไอ้ตัวเสื้อ เสื้อเสื้อเร่งนะครับ ก็ติดนะครับ ติดง่ายนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ใส่กรองแล้วจะติดง่ายไหมครับ โอเคครับมาลองใส่ ไปลองมาติดนะครับใส่ใส่กรองไปแล้วครับกรองอากาศ ดูซิว่าจะติดง่ายไหมครับ